นี่เลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองครีมชีสฟิลาเดลเฟีย นี่เป็นครีมชีสฟิลาเดลเฟียทรัฟเฟิลนะคะ อร่อยหอม ใครที่ยังไม่เคยลอง ลองไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ เอามาทำขนมปัง ทำเค้ก หรือว่าทานคู่กับอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณชอบทรัฟเฟิลแนะนำอันนี้เลยค่ะ ลองมาเปิดดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีเป็นทรัฟเฟิลเป็นเนื้อทรัฟเฟิลอยู่นะคะ จะเป็นสีดำๆแบบนี้เลย กลิ่นหอมค่ะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะได้กลิ่นของเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ คือชัดเจนมาก มันจะมีกลิ่นหอมชีสแล้วก็เป็นกลิ่นของทรัฟเฟิลเนี่ย คือค่อนข้างจะแรงแบบชัดเจน ดังนั้นคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เยอะมากนะคะ ลองไปทำขนมปังกันดูนะคะ หรือว่าทานคู่กับอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะ แต่บอกเลยว่าหอมแล้วก็เมื่อกี้ลองชิมแล้วนะ รสชาติอร่อยมากค่ะ